ตู้นะบอก
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้จะมาเฮ็ด บั้งข้าวหลามนะครับ
นั่นฟันอ้อมอ้อมมันก็ขาดนั่นแหละ
ได้ไม้ไผ่มาครับ
นั่นแหละ
เพิ่น สิได้จักบั้งดูได้ข้าวใหม่มา
คือบ่เมื่อเบิดกัน บางคอแกงถึงกูเป็นหาย
โอ้ยก็ตัดซะก่อนนะอย่าไปสีมันนั่นเด้อ โอ้ยผู้ตัดก็ตัดบ่เป็นเนาะ
<laughs> เกียร์มันจะอ่อนๆ
อัน ไม้ไผ่ใหม่ครับ
โอ้ย
เห็นบ่เขาจะมีเกียร์อยู่ข้างในบัดยามเผามันก็จะออกหอมๆเนาะครับเนาะ จริงๆฝั่งนี้เป็นทั้งปลายเด้อครับแต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นเกล็ดต้องเอาตัวนี้ตั้งแล้วมันสิเป็นทั้งเงาไว้ทั้งเทิงครับ เอ้ยทั้งเงา เงามันนี่พี่ ปลายนี่พี่แต่ว่า ยามตั้งคือ ก็ยังมันตั้งหัวซักลงครับเพิ่นว่ามันจั่งสิเป็นเคสเพิ่นว่า
มันจังสิสุกอีพ่อว่า
ผู้เพิ่นบอกมันจั่งสุก1 2 3 4 5 6 7 8ได้8 บั้งครับ
อุ้ยอันนี้เอาบอมันนั่น
ตัดเบิ่งซะก่อนทางในครับมันดีก็8บั้งครับ
โอ้ย
อันตัวกวนนี่ก็กวนกวนครับ ลงไปลงไป
ลงลูกลงลูกลงลูกลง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 เออบ่ลงนั่งลงฉัน
เออพี่น้องมาแล้วมา กินเผาบั้งข้าวหลามนำกันครับ ใส่
อ๋อได้มันเป็นแค่ข้างนอก
ทางในมัน
อุ้ยบ่ต้องจับนะแม่ดอก โมโซ
ขาวงามครับนี่เกี๊ยวบางมันสิหุ่มมาแล้วเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เอา ข้าวใหม่มาให้แล้วก็แช่ไว้ครับมาแลง
บอดเอาไปก็สามอยู่ถุงเสือ
ได้ครับตอนนี้คือเอาไว้ซ้ำ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เป็นแบบผัดนะครับอันนี้ก็สิเอาแบบดั้งเดิม6บั้งนะครับดั้งเดิม6บั้ง บัดนี้อีก3บั้งนี่บ่ทันตัดเด้ครับเพิ่นจะเอาไว้แบบผัดว่าซั่นแม่ว่าเพิ่นอยากลองผัดเบิ่ง เพราะคันแม่นตัดตอนนี้เฮาบ่ได้หายเข้าไปอันนี้มันสิแห้งแล้วครับเนาะ นี่เกียร์ข้างในอ่อนๆมันจะแห้งมันสิบ่ยามลอกมันจะบ่ออก ก็เลยเอาเขาแบบเขาธรรมดาดั้งเดิม แล้วก็สิผัดตัวนี้
แม่นอยู่
อุปกรณ์พร้อมครับ
อ๋อลืม
ว่าหันเอาเข้าไปล้าง
บอกปุ อ้ายเอาลืมบอกปุ
ว่าหันเอาเข้าไปล้างครับ การเอาไม้ไผ่ต้องยังเขาก็เป็นนออ่อนๆเขาก็สิสุดปลายบ่ทันสุดซ้ำแม่นบ่นี่พ่อ อันนี้ไม้ไผ่บ้านนะครับนี่ไม้ไผ่ใหญ่
งามอยู่นี่เขา
ต้องเป็นจังซี่จักอ่อนนะครับเนาะ ช่วงซ้ำเขาเจ้าเอาไปจักตอก โอ้ยอ่อนกว่าจักตอกอีกเนาะ เขาใหม่เด้อครับนี่เขาปีนี้เลย เขาดอครับ เพราะเขาใหญ่บ่ทันแก่อยู่มันก็ออกห่วง อันนี้คือเขาดอ เริ่มขั้นตอนการฮ่ายแล้วครับพี่น้อง
บ่ได้ยินมา เอามือกรอบไปเลยจังไง
กรอบเลยแล้วเนาะ เจ้าของเฮ็ดกินเอง
อย่าว่ากันเด้อค่ะ มือล้างอยู่
นี่แหละแบบดั้งเดิมบ่ต้องหยังหลายเลย โบราณตะกี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เผาให้ก็มีแต่แนวนี้แหละ ฮ่ายข้าวซื่อๆ แซ่บอยู่ มันหอมเนาะ หอม
หอม ไปจะจุกกันบ่คะ
แม่นครับ
โอ้ย หนูก็ใส่เต็มเพราะว่ามันต้องใส่น้ำอีกเด้
จั่งเอาออกก็ได้ครับ ใส่ส่ำนั้นแล้วพอดีแล้ว มันปูมออกก็อย่ามันซุ่มปูมอะ บั้งข้าวหลาม ไปมื้อแลงครับ จั่งมาพ้อกันครับ บาดนี้ ตอนเผาครับพี่น้อง พี่น้องครับ เผาแล้วตอนนี้ ค่ำมาแล้วเริ่มเผา จักสิเอาส่ำใด จักสิสุกก็บ่จักคือกันเด้ครับเนี่ย บ่ฮู้คือกันว่า <coughs> จะสุกส่ำใด นี่บั้งแรก เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เดี๋ยวก็ฮู้ว่าสุกบ่สุกส่ำใดเนาะครับเนาะ สิสุกหรือสิเปื่อยแล้ว นี่ครับ อันนี้คือยัดข้าวธรรมดาแบบบ้านๆ เลยครับ บ่ใส่หยัง แต่บั้งใหญ่สองบั้งนี่ แม่เอาไปผัดซะก่อน
ผัดใส่กะทิ
เอามา เดี๋ยวผมลองเบิ่งบั้งนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพา <laughs> บั้งใหญ่ปูดออกครับ มันปูดออกเองเลย มือใหม่หัดเผาข้าวหลามครับ ตัวนี้เบิ่งแล้วกำลังสิสุกแล้ว ผมก็เลยใส่ไฟไปต่อจักหน่อย ข้าวธรรมดา แต่ข้าวแม่ผัดมันปูดออกนะ ตอนนี้เอาลงไว้ทั้งสองบั้งแล้ว บั้งนี้บ่ปูดเด้อครับ แต่ว่าเอาลง นี่ อากาศเย็นครับ ลมทางอำนาจเจริญ นั่งกลางบ้านนะครับ อยู่เดิ่นกลางเฮือนเลย ไฟตัวนี้ก็เป็นที่สว่างสว่างที่เห็นนี่คือไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ 120 โวลต์ แจ้งดีอยู่เด้อครับ ไฟ 120 โวลต์ พ่อนก็นั่งเล่นเกมรอเลย
ของใส่
ใส่อุ่นอัวไปช่วงหนึ่งตอนนี้ขึ้นมานอนแล้ว ขี้ดื้อ
ขอขึ้นมานอนแต่ขึ้นมานอนนำ
ตัวนี้สุกพอดีอยู่ครับแต่ว่ามันคือปูดดูสงสัยมันห่อนช่วงล่างเนาะ เลยปูดแต่ว่าตัวนี้เอาออกทัน ช่วงนี้กำลังน้ำย่อยปอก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 ต่อเลยครับ มาลุ้นบังนี่ครับ นี่พี่น้องพาแล้วพาแล้ว โอ้มองใหม่ใหม่ มองที่ใหม่ทั้งนอกทั้งในก็ใหม่อยู่ครับ นี่มองสิกินได้ นี่เป็นเกียร์เลยครับ เกียร์ของไม้ไผ่นะครับเนาะ เอาเดี๋ยวผมบอกออกต่ออีกก่อน จุ่มนี้ยังมอนพายครับ ขึ้นไหม <coughs> ออกบ่งามปานใดครับ มาชิมเบิ่งก่อนเลยแต่ว่ากลิ่นหอมแห้ง ตัวนี้ออกเป็นกลมๆอยู่ครับ <coughs> แบบหอม ตัวใหม่นี่ก็คือข้าวจี่นี่ครับ
เอาใส่ลงไปหมดเลย
แซ่บครับ บ่มีรสน้ำตาลบ่หยังเพราะว่าบ่ใส่หยัง ก็ข้าวเหนียวลงเฮ็ดข้าวหลามไปเลยครับ ฟังทางนี้ก็บ่กินแล้วครับ
original ไหนอ่ะ
<coughs> ให้ป้านชิมบ่
โอ้ มันไม่ใช่ข้าวหลามแล้วมันคือข้าวจี่ <laughs>
แต่ว่าหอม หอมไม้ไผ่
บอกไอ้ตัวหวานๆนี่เนี่ย
ออกต้นบ้านบ่แป๊บนึง ขอกินส่วนนี้ก่อน ว่ามันสิติดก็บ่ติดเลยครับพี่น้อง นี่เป็นเกี๊ยวแล้วเกี๊ยวไม้ไผ่
เห็นบ่เสี่ยง
มันวิธีกินบ่แม่นมันเละบ่จ๋าครับผมผ่าออกให้แล้ว
ไม่
เปิดชิมเบิ่งดู
เกี่ยมันจะได้ออกแล้วก็ทุบปลายมันเป๊ะเป๊ะ เหนียว เหนียว
ติดบ่
เกลี่ยบ่ออกเลย ไอตัวหวานเนี่ยเกลี่ยบ่ออกเลย มันปูดออกมา ตัวเนี้ยตัวนี้ก็หวานวัน ไอตัวหวานนี่มี
หวานมีสามบัง
ไอตัวหวานนี่มีอะไรบ้าง แม่พัดใส่ถั่ว
ใส่ตัวใส่กะทิ อันนี้ผมกินบ่ได้อันนี้ ผมบ่กินกะทิ กินแล้วบอกรสชาติด้วย มีกลิ่นหอมไหมไผ่บ่ หรือบ่มี มี สุกบ่ข้าว
สุก กับมูนข้าวอันนั้นก่อนเนาะ
เดี๋ยวผมสิพาบั้งให้กินอีกจักบั้งหนึ่ง